เรื่องการผ่าชันสูตรอีกรอบหนึ่งวันพฤหัสบดีเนี่ยครับเข้าใจว่ามันคงไม่ได้ผ่าเหมือนกับรอบแรกทั้งหมดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทีนี้มันจะโฟกัสไปที่จุดไหนเป็นพิเศษไหมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ครอบครัวเรียกร้องไปหรือว่าแพทย์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาจะใช้ดุลพินิจเองว่าจะผ่าพิสูจน์จุดไหนเพิ่มครับ
คือตอนนี้อยู่ที่คุณแม่นะครับว่าจะสงสัยในจุดไหนแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะปรึกษาทางท่านคุณหมอพรทิพย์ก่อนว่ามันยังมีข้อสงสัยตรงไหนแล้วก็ให้คุณหมอพรทิพย์แนะนำอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นแล้วคุณแม่ก็ตามที่คุณแม่บอกว่ายังสงสัยในจุด
อืม
ที่ที่ที่ตามที่คุณแม่เคยให้ข่าวนะครับ
ครับก็แสดงว่าเดี๋ยวคงคงจะได้บริเวณศีรษะใช่ไหมครับ
ก็จะมีบริเวณศีรษะ อ่าแล้วก็ใบหน้านะครับแล้วก็หน้าอก แล้วก็บาดแผลที่ที่ทางนิติเวชบอกว่า เกิดจากของมีคมก่อนที่น้องแตงโมจะเสียชีวิตนะครับ
ครับ ศีรษะใบหน้าหน้าอกแล้วก็บาดแผลที่ต้นขาด้านขวาอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นจุดสำคัญที่อยากจะให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ได้ตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม อ่า ครับผม ครับผมแล้วก็ ครับผม ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกรอยฟกช้ำต่างๆนะครับที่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 ดูแล้วคุณแม่ก็ก็ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
ครับครับทีนี้กระบวนการที่คุณหมอพรทิพย์อาจจะเข้ามาช่วยดูก็คืออาจจะไปดูทั้งของเดิมที่นิติเวชทำเอาไว้ภาพถ่ายก่อนหลังคำอธิบายแล้วก็ของใหม่ก็คือแต่คุณหมอจะไม่ได้ผ่าเองก็คือเข้าไปดูว่ากระบวนการมันเป็นอย่างไร
ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
เพื่อจะให้คำปรึกษากับทางกับทางครอบครัวนะครับ
ใช่ครับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเลือดนะครับเรื่องคราบเลือดต่างๆอันนี้คุณหมอก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับเมื่อวานที่ทนายเดชาบอกว่าประเด็นว่าคุณแตงโมจะปัสสาวะท้ายเรือหรือไม่ตำรวจอาจจะไม่ลงรายละเอียดแต่นักกฎหมายหลายคนก็วิเคราะห์เหมือนกันครับว่าเอ๊ะการที่คุณแตงโมปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะมันอาจจะเป็นหัวใจสำคัญของคดีเหมือนกันนะเพราะก็จะบอกได้ว่าคนขับเรือประมาทหรือคุณแตงโมก็อยู่ในจุดที่อาจจะทำให้ตัวเองประมาทด้วยถ้าไปปัสสาวะท้ายเรือจริงๆการที่ตำรวจบอกว่าจะไม่ลงรายละเอียดเนี่ยทีมทนายความคิดเห็นยังไงครับ
คือคือตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรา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 ก็ได้มาปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็รับฟังไว้ก่อนแต่เราจะนำมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็ได้ถามคำถามไปหลายคำถามเหมือนกันนะครับซึ่ง วันนั้นวันที่เข้าประชุมกันเนี่ยก็มีหลายคำถามที่ถามไปจริงๆแล้วคุณแม่ถามเยอะกว่าทนายด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมอืม ครับแต่ว่าโอเคก็รับฟังมาตำรวจบอกว่าจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้ส่วนเราจะมีกระบวนการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกลับไปอย่างไรก็เดี๋ยวข้อมาหารือกันในทีมทนายความอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับ ครับ ฮะใช่ใช่ครับแล้วก็เราต้องหาหลักฐานพยานเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพื่อเพื่อที่สำนวนมันจะได้มีแนวทางไปในทางที่ดีอีกนะครับ
ครับที่คุณกฤษณะบอกว่ารอหลักฐานสิบเก้ารายการแล้วก็พูดในบางจังหวะว่ามีหลักฐานสำคัญที่อาจจะเผยแพร่ในวันพรุ่งนี้จะเปิดเผยวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมันคืออะไรครับพอบอกล่วงหน้าก่อนได้ไหมครับ
ครับ ฮะฮะครับ ครับ ครับผม เอ่อตัวนี้ผมได้แค่ว่ามันเป็นหลักฐานเก่าแต่เพิ่งไปรับนะครับอันนี้เป็นการส่งมอบระหว่างผมกับพิสูจน์หลักฐานที่ส่งมอบกันนะครับแล้วก็มีการซีลแล้วก็เซ็นเซ็นนำส่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองต้องกราบขออภัยนะครับที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่า
ครับ
ผมก็มีความหวังกับกับกับหลักฐานชิ้นนี้มากแล้วก็หวังว่าถ้ามันเปิดออกมาแล้วผมผมเองก็น่าจะได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่เบื้องต้นวันนี้ผมขออนุญาตยังยังยังไม่
อืม มันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับถ้าบอกแค่นี้ได้ไหมครับ
ไม่เปิดเผยกันละกัน เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยจริงๆครับ
อืมไม่บอกไม่ได้เลยว่าเป็นหลักฐานประเภทไหนนะ
ครับ ครับผมรอรอพรุ่งนี้นะฮะรอพรุ่ง
อ่ะโอเค